ดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่เราได้มาร่วมงานกับทาง Revlon เพราะว่าเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่อยู่คู่กับวงการ beauty มานาน เพราะว่าเวลาเราไปกองเราทำงานชีวิตประจำวันเราต้องเจอแบรนด์ Revlon ตลอดเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ
ปกติดูแลตัวเองลิปกลอสอะไร
เสมออยู่แล้ว นี่ถ้าเปิดกระเป๋าก็จะต้องเจอลิปกลอสซึ่งลิปที่มายแบบกำลังอินในวันนี้ก็คือ Lustrous Glass Shine Balm ค่ะ
มีถูกใจสีไหน บอกว่าเก็บในกระเป๋า
ใช่ค่ะ คือมายอะมีโอกาสได้ลองตอนที่มายไปถ่ายตัวที่เป็นตัวมันตอบโจทย์เรา แต่ละวันสมมติวันนี้เราออกมาลุคแบบธรรมชาติแล้วก็จะเลือกอีกเฉดสีหนึ่งหรือวันนี้ที่มายออกงานมีสีสันขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะเลือกอีกเฉดหนึ่งให้เข้ากับงานแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราในแต่ละวัน
ไม่มีเทคนิค
90 ปีคือเราตกใจมาก เพราะว่ามันนานมากจริงๆ เพราะเราก็จำได้เลยว่า คุณแม่เราที่กองเราหรือทุกคนอ่ะก็คือ Revlon จะเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่ค่อนข้างที่จะรู้จักกันมายาวนานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
มายมีเทคนิคไหม
ค่ะ
การทาปากแบบให้สาวๆอะไรอย่างเงี้ย
มีคือจริงๆมายก็จำเทคนิคมาจากช่างแต่งหน้า เป็นการแบบเหมือนทาขอบปากก่อนเพื่อให้ขอบมันเบลอนิดนึง แล้วก็เราก็ทาสีปากไปอะไรเงี้ยแต่สีก็คือจะไม่ใช่แค่สีเดียว เราก็ต้องมีการ blend แบบหลายสีเพื่อให้ได้เฉดสีที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ดูแบบมีลูกเล่นมีมิติมากขึ้นค่ะ
แสดงว่าถ้าวันหนึ่งแบบใครมาตอบว่าวันนี้ใช้ลิปสีอะไรคือไม่ได้นะ
ตอบไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เพราะว่ามันผสมกันเยอะมาก
เพราะว่ามันผสม
แล้วมายรู้สึกว่ายุคนี้การทาลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบเน้นความชุ่มชื้น ความแบบฉ่ำดูแบบผิวใสสุขภาพดี มันดูแบบ look แล้วมันแบบ total look มันดู glow ดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าวันวันหนึ่งอ่ะที่ต้องหยิบ item เดียวอ่ะไม่หยิบอะไร
ลิปสติกอยู่แล้ว เพราะเดี๋ยวนี้ลิปสติกแท่งหนึ่งทาได้ทั้งแก้มตาปากอะค่ะ
คิ้วไม่ห่วงใช่ไหม
คิ้วไม่ห่วงหมายว่าจริงๆคิ้วอะเดี๋ยวนี้เทรนด์เขาแบบเทรนด์คิ้วโล้นก็มาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าสีปากเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดละ
อ่ะโอเควันนี้ให้มาฝากเนาะว่าแบบมีอะไรอยู่
ได้ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นการเปิดตัวนะคะผลิตภัณฑ์ของทาง Revlon นะคะ เป็น Lip Super Lustrous Glass Shine Balm ต้องบอกว่ามีหลากหลายเฉดสีให้เลือกมากๆสำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเหมาะกับสีไหน หรือว่าชอบสีไหนก็ลองมาที่เคาน์เตอร์แบรนด์ของ Revlon ได้ รับรองว่าเข้าได้กับทุกคนทุกไลฟ์สไตล์ทุกลุคแน่นอนค่ะ
พี่ไมค์อัปเดตหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ เรื่องงานแต่งใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วค่ะ ก็เริ่มมีความเครียดความกดดันเข้ามาแล้วเพราะมันใกล้
กี่
มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาในความกดดันนะคะ
แล้ว มันก็มีแบบ pre wedding ที่เราจะต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่เพราะตอนแรกอะเราชิลๆกันมากเลย เพราะเราเตรียมกันมาตั้งแต่ plan มาตั้งแต่ปีที่แล้วกระพริบตาแป๊บเดียว July แล้วก็คือกรกฎาแล้วมันค่อนข้างที่จะเร็ว
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่ไมค์
ค่ะ 70แล้วกันค่ะ 70%ค่ะ
มันยังเหลืออะไรอีกไหมคะ แบบ30%มีเหลืออะไรบ้าง
จริงๆเดี๋ยวเหลือต้องไปดูสถานที่ location เพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วก็เป็นแบบพวกของตกแต่งดอกไม้ที่เราแบบว่าเราไปดูหน้างานกับ location จริงอะไรเงี้ยค่ะ
อีเวนต์เรากี่เซตดีคะ
สองตอนนี้สองค่ะเบาปะ
ของเบานะ เบา
เบาเหรอแต่ตอนนี้เราคิดว่าแบบเป็นสองอยู่เพราะไม่รู้สึกว่าภาพพรีเวดดิ้งอ่ะแต่ละอันที่เราเคยไปเที่ยวเที่ยวกันมามันก็น่าจะเอามาใช้ได้เหมือนกันมันไม่ต้องแบบว่าตั้งใจถ่ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วงานจริงล่ะคะจะกี่ชุดคะ
ค่ะตอนนี้น่าจะมีประมาณถ้ารวม after party น่าจะมีประมาณห้าอะไรอย่างงี้ค่ะ
หนักเลยอันเนี้ยหนักแล้ว
<laughs> เออนับไปนับมาก็เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ห้าชุดค่ะ
เออ มีการเลือกชุดยังไงบ้างให้แบบว่าเหมาะแต่อย่างเช่นงานเช้างานเย็นแล้วงาน after party อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีที่ปรึกษาหลายๆคนรุ่นพี่ในวงการหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอองานเราธีมนี้ธีมนี้มันควรจะเหมาะกับแบบไหนแล้วก็ wedding planner ก็สำคัญเขาก็ช่วยเราได้เยอะด้วยค่ะ
มันมีบินไปดูที่ต่างประเทศไหมอะมาย
มีค่ะมีไปฮ่องกงมาค่ะ
ก็คือเตรียมไว้พร้อมแล้ว
เพิ่งไปรับชุดมาสดๆร้อนๆเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
แล้วคอนเสิร์ตอะคะตอนนี้มีกี่วงแล้วตอนนั้นบอก
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังจำนวนเป็น10อยู่ค่ะแต่ก็เนี่ยเดี๋ยวก็รอแบบพวก time table พวก schedule ออกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ค่ะ
หลาย
แฟนคลับบางคนบอกว่าเปิดขายบัตรเลยไหมคะพี่ คอนเสิร์ตเยอะขนาดนี้
<laughs> นี่เริ่มลังเลเหมือนกันนะคะ <laughs> เริ่มลังเลแล้ว
10 วงนี้
ค่ะ
หลายคู่เขาบอกว่างานแต่งงบมันจะบานส่วนเราเนี่ยงบบานไหมคะหรือว่าอยู่ในที่เรา
ตอนนี้ก็พยายามอยู่ค่ะพยายามให้มันอยู่ในแบบขอบเขตของ
อ่ะ
เรียกว่างบประมาณที่เราตั้งใจเอาไว้ในใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากจัดให้มันแบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดประมาณนั้นค่ะ
เหมือนให้คนมาแล้วแบบสนุก enjoy ไปแบบงานแต่งของเรา
ใช่ ใช่เพราะว่างานมันก็จะมีแต่คนที่เรารักคนที่รักเรามาแล้วก็มาสนุกสนานกันเราก็แบบเอออยากให้เป็นงานที่สนุกสำหรับทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มันสเกลมันเพิ่มขึ้นไหมมาแต่ก่อนก็ไม่เกินพันตอนนี้เป็นไง
ก็ยังไม่เกินพันอยู่
ยังอยู่ตรงนี้นะ
<laughs> ตอนนี้ใช่แต่ว่ารอพวกการ์ดเกิดอะไรเสร็จเรื่องจำนวนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ fix ขนาดนั้นว่าแบบพันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ๋อการ์ดก็คือยังไม่ได้ร่อนใช่ไหมคะ
ยังไม่ร่อนค่ะ
แต่ใกล้หรือยังคะเรื่องการ
อยู่ในช่วง process แบบตรวจความเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวร่อนทีเดียวค่ะ อืม
มันจะแบบพิเศษขนาดไหนคะสำหรับการ์ดอันนี้
ก็ ของไม้เนี่ยก็จะมีที่เป็นทางการด้วยแล้วก็จะมีอันที่เป็นคอนเสิร์ตก็จะต้องมีแบบเป็น wristband เป็นอะไรที่มันลิงก์ของความเป็นคอนเสิร์ตเป็นบัตรคอนเสิร์ตเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คิดมาแล้วทั้งหมด
ค่ะคิดมาแล้ว <laughs> ค่ะใช่
คำนวณหมดจากประสบการณ์ในการดูคอนเสิร์ตทั้งชีวิต
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ย้อนไปเรื่องชุดแล้วแบบเราแบบที่ฮ่องกงแล้วแบบว่ามันจะมีแบบว่าเยี่ยมแย้มให้แฟนคลับดูก่อนไหมหรือว่าไปเจอที่งานแต่งเลย
เดี๋ยวเราเจอกันงานแต่งเลยค่ะอยากเซอร์ไพรส์เพราะตอนนี้เจ้าบ่าวก็ยังไม่ได้เห็นว่าแต่งตัวยังไงเหมือนกันเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์กันทีเดียวเลยค่ะ
อ๋อไม่มีแบบ อืม โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปกัน เออ ไม่คะวิดีโอ
ได้